การพัฒนาไก่ในสไตล์ที่ยุ่งยากที่สุดนะครับ และก็การถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่แย่ที่ยากที่สุดสำหรับผมที่เคยทำมาก็คือเรื่องของไก่ม้าล่อพัฒนายากสุดนะครับ จุดอ่อนเยอะ โอเคเราได้พ่อตัวเก่งๆมา ทั้งวิ่งสวย จังหวะการออกตัวดีแข้งดี แต่พอเราเอามาทำลูกก็วิ่งสวยเหมือนพ่อ แต่เบอร์แข้งไม่ได้ ลูกก็เบอร์แข้งดีเหมือนพ่อ แต่ลักษณะทางวิ่ง ลักษณะ ไอ คิว การหลอกล่อคู่ต่อสู้ไม่ได้เหมือนพ่อ ก็เป็นไก่ไม่เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของไก่ม้าล่อมันเป็นไก่เก่งเฉพาะตัวที่มีศิลปะมี ไอ คิว สูงนะครับ ถ้าตัวไหนมันมีเบอร์แข้งก็กลายเป็นไก่เก่ง แต่ว่าการถ่ายทอดพันธุกรรมมันต้องครบ มันถึงจะกลายเป็นไก่เก่งได้ เพราะฉะนั้นมันขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นไก่ที่องค์ประกอบไม่ครบ ได้เบอร์แข้งแต่ล่อไม่สวย ล่อสวยแต่ขาดเบอร์แข้งขาดเหลี่ยม การขยับการป้องกันตัว มันก็จะเป็นไก่เป็นข้อจุดอ่อนเยอะนะครับ เผื่อมันเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังพัฒนาไก่สไตล์นี้ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำนะครับทำได้แต่ต้องวางแผนรองรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ โอเคมันขายได้แต่ว่าเมื่อไก่วันหนึ่งถึงเวลาเช็ค มันก็จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ สังเกตได้ว่าไก่ม้าล่อตัวดังๆได้หลายตัวในประเทศไทยเราที่เกิดขึ้น จ่ายลูกไม่ค่อยมีผลงาน หรือมีก็มีน้อยนะครับ